ตอนนี้ผมอยู่ที่หมายประภาคารบ้านอำเภอนะครับ เอ้ยกัดแล้วกัดแล้วเอ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง กองนี้ไม่พลาดนะ โดนนะโดนนะมา ไอ้เล้งนะ <laughs> ไปมานี่ถ้าผมตัดสินใจเก็บแต่ทีแรกนี่ก็ <laughs> หลายตัวอยู่แล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับ พบกับผมนะครับกับคลิปนะฮะมาพัทยาตกอาจิที่ไหนดีนะฮะ ผมบอกได้เลยว่า ผมตื่นสายนะวันนี้ตื่นสายครับตอนนี้ 7 โมงแล้วนะผมบอกได้เลยว่าสายครับ ตอนแรกผมกะว่าจะ เก็บหมายที่พัทยาให้หมดก่อนนะแต่ว่าด้วยวันนี้ว่ามันตื่นสายผมก็เลยจำเป็นนะจะต้องเลยมานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมายประภาคารบ้านอำเภอนะครับ เลยมาอีกประมาณสัก10 12 13 โลได้นะ ถ้าเพื่อนๆตื่นสายแบบผมเพื่อนๆเลยมาที่นี่เลยนะครับพัทยาหมายในพัทยาไม่ต้องเข้าแล้วนะมันสายเกินไปนะครับ มันตกอาจจะตกได้แค่แป๊บเดียวน้องออกนะ แต่ถ้าที่นี่นะ เพื่อนๆจะตก สายๆได้นะน้องอยู่นานหน่อยที่นี่นะครับ ส่วนปลาที่จะเจอที่นี่นะครับก็ต้อนรับแขกเลยนะถ้ามันวงเล็บไปก่อนนะว่าถ้ามันเข้านะ เพื่อนๆก็จะเจอสีขนนะสีขนที่เป็นสีขนหางเหลือง แต่ถ้า แล้วก็มีเต็กเล้งนะ แต่ถ้าเพื่อนๆพกดวงมาเต็มกระเป๋าแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเจอสละก็ได้นะครับ ที่นี่ตกได้2อย่างนะตก micro jig ก็ได้จะตกเป็นแคโรก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆตก micro jig เพื่อนๆอาจจะเจอมากกว่าสีขนนะครับอาจจะเจอกุลงกุเลานะฮะ ตกได้2ฝั่งนะฝั่งขวานี่ถ้าเพื่อนๆหย่อนนี่ตกมาหย่อน micro jig นี่จะเจอกุเลานะแต่จะไม่เจอสีขน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหย่อนฝั่งซ้ายนี่เพื่อนๆจะเจอสีขนนะครับ แล้วก็เจออาจจะถ้าดวงดีๆก็เจอสละ แล้วก็เต็กเล้งนะที่ต้อนรับนะแล้วก็ปลาทูสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ผมที่ผมเคยได้นะก็จะมีสีขนกลมสีขนแล้วก็พวกปลาทูโม่ง ที่มันเคยกัดของผมนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ น้องจะอยู่ถ้าน้องเข้านะผมบอกได้เลยว่า ถุงเดียวไม่พออ่ะ เยอะนะฮะแต่ถ้าไม่เข้าเลยก็เหงาเหงา <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่นแคโรนะครับผมจะเน้นเป็นงานอาจิแท้ๆนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตีฝั่งซ้ายก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันนะฮะ เป็นวันศุกร์นะครับที่12นะครับเมษายน 2567เหมือนเดิมนะผมก็จะบอกอย่างเงี้ยเกือบทุกคลิปนะครับเพื่อเป็น mark เอาไว้ว่า ผมมาตกช่วงเวลาไหน ให้กับตัวเองด้วยจะได้รู้ว่าช่วงนี้ของ ปีนี้มันเข้าแบบนี้แบบนี้นะครับเป็นสถิติเก็บไว้ ส่วนน้ำก็ประมาณนี้นะครับ น้ำกำลังไหลลงนะไหลลงเร็วด้วยนะ แต่ที่นี่ ถ้ามันเข้านะ เพื่อนๆจะตีได้ถึงประมาณ 10 โมง 11 โมงเลยนะครับ แต่พอพระอาทิตย์ตรงหัวแล้วอ่ะ มันก็จะเงียบไปก่อนจะหยุดพัก กลางวันนะฮะ แล้วถ้าเพื่อนๆโชคดีพอนะ น้องก็จะทำ OT นะครับสามารถต่อได้รอบบ่ายนะ <laughs> บ่าย 2บ่าย 3ถึงเย็นนะฮะถ้าน้องทำ OT นะ เพื่อนๆเดินมาเพื่อนๆเจอต้นมะขามเทศเงี้ย พอเจอมะขามเทศต้นสุดท้ายนี่นะ เพื่อนๆก็เริ่มหาได้เลย ลองท้ายๆเขื่อนนะ หัวเขื่อนกับกลางเขื่อน ไม่เจอนะ ที่ต้องทำใจอย่างหนึ่งนะเรืออวนอ่ะ มันเยอะ ถ้าเรืออวนมาดักอยู่ข้างหน้าเนี่ย ยากแล้วที่ปลาจะเข้านะ สังเกตได้เลยว่าไม่มีคนตีหน้าดินเลยนะครับ แสดงมีเรืออวนเข้านะ ตามขอบเขื่อน ไม่เจอนะ <laughs> งานเข้าทีนี้นี่ผมเหลือหลุมของผมนะที่ผมเคยตกแต่ก่อนนะ คือหลุมนี้นะข้างหน้าเป็นกองนะครับ ต้องตีปลาเฝ้ากองแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับเดี๋ยวเอาของนักกล้วยB1ลงไปดู นะ ตัวนี้ตัวหาปลาเลย มา แต่ก่อนกองนี้ไม่เคยพลาดนะ ต้องได้มั่งอ่ะ 2-3 ตัว มันเป็นกองแล้วปลามันเฝ้ากองอยู่นะครับ ล้วงลงไปเอาแต่ถ้าพลาดนี่คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะมันไม่เหมือนเดิมละ โอ้พี่เขา <laughs> วางอวนอยู่นะครับ <laughs> เขากู้อวนอยู่นะโอ้ยากเลยทีเนี้ย เอ้ยกัดแล้วกัดแล้วเอ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง กองนี้ไม่พลาดนะ หางเหลืองเปล่า อ้าวไอเปียนะ <laughs> ได้เปียทั้งนั้นนะอ้าวไปแล้วน้อง <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังรู้ว่า ยังมีตัวนะ มีไอเปียนะครับแต่ตัวเล็กเหลือเกินนะ ต่อครับ ทิ้งให้ลงข้างล่างแป๊บหนึ่ง ถ้ามีเปียก็ ปล่อยลงข้างล่างเลย ตรงนี้มันจะเป็นปลากองปลาจรนะมันไม่ใช่ปลาฝูงนะครับ โอกาสที่จะได้ตัวซ้ำเนี่ยยากแล้วแต่เผื่ออาจจะมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่านะ ไอเปียเนี่ย ตัวมันเล็กไป โดนนะโดนนะมา ไอ้เล้งนะ <laughs> ผมบอกแล้วไอ้เล้งเนี่ย แต่มีถ้ามีเล้งก็มีสีขนน่ะเอ้ยสู้สู้สู้ไอ้เล้งสู้ไซส์สวยด้วย อาจจะไม่ใหญ่มากนะกระโดดนะ ตัวทำลายเหยื่อนะครับเอาหลุดอีกตัวครับไม่ลงไปเก็บฮะหินเขียว บ๊ายบายไปเลย ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ปลากลับบ้านก็ได้นะ <laughs> ตกหลุดตกหลุดเนี่ย มากับตัวครับ อะไรไม่รู้นะ ไอ้เล้งหรือเปล่ามันขึ้นผิวน้ำแล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เล้งไม่ใช่เล้ง ไอ้เปียเปล่าแล้วสีขน อ๋อ สีเสียดนะ <laughs> อ่ะ ตัวเมื่อวานนะไอ้ที่ผมไปตกประภาคารนะครับ โอ้ไม่ได้เอาผ้ามาด้วยเนี่ย ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน ก็เดี๋ยวปล่อยไปอีกนะครับเพราะว่า เมื่อวานยังไม่หมดเลยนะ <laughs> ตัวเล็กกว่าที่ประภาคารอีกนะครับเนี่ย วันนี้สงสัยยังไม่ได้ปลากลับบ้านนะดูแล้ว <laughs> ตกปล่อยตกปล่อยนะ พอได้ตัวแล้วจัดทรงเหยื่อใหม่ด้วยนะครับ ทรงไม่สวยเหมือนที่ผมบอกไว้นะ ทรงไม่ได้น้องไม่เอานะฮะ สามสายพันธุ์แล้วนะ แต่ยังไม่ได้สีขนนะ ตีไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้จะเจอตัวอะไรอีกบ้างนะครับ หลากหลายหลากหลายแต่ยังไม่เจอสีขนเนี่ยปัญหา ไปไหนหมดไม่รู้นะ ระบบนิเวศมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับหลายอย่าง อย่างจอมเทียนเขาก็ มาถมทรายเพิ่มนะ ซึ่งเกี่ยวกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อะแต่ที่เรารู้อะเรืออวนเนี่ยเยอะมากนะครับเนี่ยเป็นแนวๆเลยนะปักธงปักทุ่นกันเนี่ย ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ มาฮะ ตามขึ้นมาจากกองนะ สีเสียดอีกแล้ว ไซส์ดีขึ้นหน่อยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวกลับไปเลาะขอบเขื่อนต่อนะฮะ เพราะว่าเรืออวนเข้าไปแล้ว น้องอาจจะ โผล่เข้ามาบ้างนะครับ กัดแล้วกัดแล้วโดนแล้วอะไรเนี่ยกดด้วยนะ ไม่ใช่เล้งแล้วด้วย หน้าสีขนนะไอเปียนะไอเปีย <laughs> เอาดิ ไอเปียมานะไซส์ดีขึ้นนิดนึง นี่ไอเปียตัวนี้ขออนุญาตเก็บนะอร่อยนะบอกได้เลย ถ้าอย่างเงี้ยอาจจะเจอฝูงก็ได้อาจจะฟุกนะครับ ปกติไม่เคยเจอนะไอเปียที่เนี่ย ส่วนมากจะเป็นไอเปียจรนะไม่เคยเจอเปียฝูง ถ้าเจอฝูงนี่บันเทิงฮะอร่อยตัวเนี้ย มา ต่อนะครับต่อนะครับ ไม่เจอสีขนไม่เป็นไรเจอเปียดีกว่านะเปียอร่อยกว่า กัดหลุดอยู่ไหมอยู่นะ อะไรเนี่ย เมื่อน้องกลับมาอีกแล้วนะครับ <laughs> สีเสียด ตามมาหลอกหลอนดีจังเลยนะ ปล่อยนะครับปล่อย โดนนะ อะไรเอ่ย สีเสียดอีกแล้วนะ มาครับกัดเลยนะ อะไรไม่รู้นะ ไอเต่านะ <laughs> ดูทรงแล้วกระโดดน้ำเนี่ย ไอเต่าหรือสีเสียดโอ้สีเสียดนะโทษที มาอีกตัวครับสีเสียดโอ้ ก็ปล่อยนะ <laughs> ก็น่าจะโดนสีเสียดยึดแล้วล่ะที่เนี่ย สีเสียดอีกแล้วนะ ไปมานี่ถ้าผมตัดสินใจเก็บแต่ทีแรกนี่ก็ <laughs> หลายตัวอยู่นะเนี่ย <laughs> แต่ว่าตัดสินใจปล่อยแล้วนะก็ปล่อยให้หมดไปนะครับปลานี้เพราะว่าที่บ้านยังเหลืออยู่นะครับยังทอดไม่หมดนะ น้ำนะน้ำที่ลงไปนี่น้ำนะ <laughs> ว่าผมปล่อยบนหินนะผมไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะฮะ ลงไปเจอน้ำอยู่นะครับ แต่อาจจะเจอน้ำน้อย <laughs> ก็ดูแล้วนะ มันไม่มีฝูงเข้าอ่ะ มันน่าจะไม่มีอะไรด้วยแหละมันนั่งตกสีเสียดให้เพื่อนดูก็มันก็ใช่กระไรนะฮะ เดี๋ยวจะเปลืองเวลาเดี๋ยวเปลืองเวลา ก็หมายเนี้ยเป็นหมายที่ดีเลยแหละดีเลยสำหรับผมนะ แต่มันก็ต้องลุ้นอีกแหละว่ามันจะฝูงมันจะเข้าไหมคือถ้ามันเข้านี่ก็เดือดอ่ะบอกได้เลยว่าเดือด ที่เนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้มาตกอาจิที่นี่นานนะ มันก็เลยหลายๆอย่างก็น่าจะเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับดูน้ำทะเลมันก็ออกเขียวๆด้วยนะครับน้ำออกจะเสียๆด้วยนะ ไหนจะเรืออวนอีกอะไรอีกนะโหเยอะแยะไปหมด มันก็ไม่เหมือนเดิมละ ตอนนี้เดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นๆไป แนะนำเพื่อนๆไปให้ลองมาลองตกกันดูนะครับเพื่อนๆอาจจะโชคดีกว่าผมก็ได้วันที่มานะ อย่างน้อยก็มีตัวให้เล่นอ่ะ ถ้าผมเก็บเมื่อกี้ถ้าผมตัดสินใจเก็บหมดนี่ก็โอ้มีเป็น10ตัวอยู่นะเนี่ย มันก็ไม่น้อยนะ ตกเล่นๆไปนะครับ ใครจะเจอฟุกเฟิกเจอสลงสละนะครับ แต่มันมีแหละแต่มันจะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ วันนี้ก็ <laughs> ผลงานกลับบ้านครับ <laughs> แค่นี้นะแค่นี้ ตรงนี้เก็บตั้งแต่ทีแรกดีกว่านะ <laughs> ไอตัวนี้แมวกินแมวผมชอบ ไอสีเสียดแมวไม่กิน อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาผมขอตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนก็ฝากติดตามดูแล้วกัน ไม่แห้วฮะไม่มีแห้วแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าแห้วผมก็ตัดออกฮะ <laughs> ไม่ลงครับ ไม่ต้องห่วง อ่ะวันนี้ขอลาด้วย แล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย